แต้ม วี ไอ พี คูณ สาม คืออะไร เดี๋ยววันนี้หญิงเองนะคะ จะมาอธิบายให้ฟัง อ่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าใน ROV มันมีระบบ วี ไอ พี เนาะ ซึ่งบางคนก็แบบ วี ไอ พี แปด วี ไอ พี เก้า ซึ่งหญิงเองนะคะ ก็ วี ไอ พี สิบ อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละ วี ไอ พี อ่ะ มันก็จะมีลำดับขั้นหรือว่ารางวัลที่แตกต่างกัน ซึ่งแต้ม วี ไอ พี ตัวนี้อ่ะ มันไม่ใช่คูปองทุกคนฟังนะ ไม่ใช่ปองเพิ่มคือแต้มอ่ะมันเพิ่มคูณ สาม ไม่ใช่คูปองเพิ่มคูณ สาม นะ บางคนอ่ะทักหญิงมาทางเพจบอกว่า พี่หญิงค่ะถ้าหนูเติมคูปองหนูจะได้คูณ สามไหม ไม่ใช่คูปองแต่เป็นแต้ม วี ไอ พี แต้มที่มันคูณ สามน่ะก็คือแต้มตรงนี้เลยเนี่ย ตรงที่หญิงวงไว้ให้นะคะ คือตรงนี้เราก็ต้องดูว่าเราน่ะมันขาดกี่คูปองเราก็ไปเติม และเราและเราอ่ะก็ต้องคูณ สาม เข้าไป สมมุติเราเติม หมื่น คูปอง แต้มตรงนี้มันก็จะคูณ สาม มันก็จะเป็น สามหมื่น คูปอง แต้ม วี ไอ พี ตรงนี้มันก็จะบวกมา แต่ว่าคูปองเราอ่ะก็ได้แค่ หมื่น คูปองนะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่คูปองแบบมันจะเพิ่มขึ้น สาม เท่านะคะ แต่แต้มตรงนี้น่ะมันเพิ่ม ซึ่งก็มีบางคนในกลุ่มนะคะ แบบว่าเอออาจจะไม่เห็นด้วยแบบเฮ้ยทำไมไม่เอา วี ไอ พี จริง ๆ เลยทำไมต้องคูณ สาม แต่ว่าเซิร์ฟอื่นที่หญิงไปดูอ่ะเขาคูณแค่ สอง นะ แต่ว่าเซิร์ฟไทยของเราน่ะโหดมากเลยก็คูณ สาม ไปเลยสิคะ แต่หญิงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็แล้วแต่เลย และทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างล่ะ ความคิดเห็นของทุกคนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ